สู้สงครามราคา EV ไม่ไหว นิสสันปิดโรงงานในฉางโจว รายงานข่าวแจ้งว่าบริษัทนิสสันมอเตอร์ของญี่ปุ่น เตรียมปิดโรงงานผลิตรถยนต์นั่งส่วนบุคคลในเมืองฉางโจว มณฑลเจียงซู ประเทศจีน ซึ่งมีศักยภาพในการผลิตรถยนต์ได้ประมาณ 130,000 คันต่อปี คิดเป็นประมาณ 10% ของการผลิตของนิสสันในประเทศจีน หลังต้องเผชิญกับการแข่งขันด้านราคาที่รุนแรงขึ้น และความนิยมที่เพิ่มขึ้นของรถยนต์ไฟฟ้า EV ที่ผลิตโดยแบรนด์จีน สำนักข่าวเกียวโดรายงานว่า นิสสันประสบปัญหายอดขายลดลงในจีน เช่นเดียวกับบริษัทญี่ปุ่นอื่นๆ โดยนิสสันมีโรงงาน 8 แห่งในจีน ผ่านความร่วมมือกับบริษัทตงเฟิงมอเตอร์คอร์ป ซึ่งเป็นของรัฐบาลจีน มีกำลังการผลิตรถยนต์รวมประมาณ 1,600,000 คันต่อปี สืบจากข่าวรายงาน
สนับสนุนโดยสยามอินเตอร์การประมูล ง่ายๆ ใครๆก็ประมูลได้